สวัสดีค่ะ แม่กิ่งพามาดูเช้าสดใสของเด็กๆหลังบ้านค่ะ ดูนะคะมีความสุขแค่ไหน พากันขึ้นไปนั่งรับลมชมวิวดูนก ดูพี่ทองนกมาเกาะข้างหลัง หลังกรงเหรอลูกฮะ นกก็ไม่กลัวแมวค่ะ นกก็มาเกาะหลังกรง มีใครบ้างอะน่ะฮะ มีพี่ทิว แล้วก็ลูเซียแล้วก็ทองกวาวแล้วก็เคนตะค่ะ แล้วก็พี่ทองเอก อยู่ข้างบน มีความสุขมากมายเลยใช่ไหม พี่ซับไม่ต้องขึ้นลูกพี่ซับไม่ต้องขึ้น ขึ้นไปเดี๋ยวไปทะเลาะกันลูกไม่เอาไม่เอา ไม่เอานะลูกนะ อยากขึ้นเหรอลูกข้างบนมันเต็ม พี่ซับนอนอยู่ข้างล่างก่อนลูกไม่ต้องขึ้น นอนเล่นที่หลังโอ่งก่อนนะ ขึ้นไปเดี๋ยวไปทะเลาะกันค่ะเพราะว่าขึ้นไป พี่ทองทิวก็นั่งอยู่ตรงบันได ทองทิวทองเอก ถ้าขึ้นไปเนี่ยทะเลาะกันแน่ๆขอจับจอง และอันนี้ก็เป็นใครทองสุก อันนี้ก็เป็นมองค่ะ มองของเรานอนอยู่ตรงนี้ ความสุขของเด็กๆเนี่ยเจอหน้ากันก็มีเสียงมีเสียง มีเสียงพี่ทิวจะลงแล้วเหรอลูกฮะ พี่ทิวจะลงก็ลง ตื่นเต้นตกใจกันฮะขยับตัวกันหน่อยก็ตกใจกันทำไมไปนอนกองกันอยู่ตรงโน้นน่ะลูกฮะ ขยับมานอนทางนี้สิทางนี้ก็ว่างเนี่ยทางนี้ก็ว่าง เนี่ยทางนี้ก็ว่างลูกไปนั่งไปนอนกองกันอยู่นั่นแหละพวกเราเนี่ย รู้สึกเท่าที่แม่กิ่งสังเกตเด็กๆจะชอบมานอนมุมนี้กันนะคะ มุมทางนี้เด็กๆจะชอบกัน พี่ทิวของเรา พี่ซับรอคิวไปก่อนนะลูกคิวยาวลูก คิวยาวรอไปก่อน นอนตรงนี้ไปก่อนนะหลุยของเราค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มเป็นหนุ่ม เริ่มเป็นหนุ่มเริ่มรูปหล่อแล้วค่ะสำหรับหลุย เด็กๆรุ่นนี้ก็น่าจะใกล้ได้ทำหมันแล้วค่ะเพราะว่า รู้สึกว่าเขาจะโตเป็นหนุ่มกันแล้ว ตอนนี้แม่กิ่งก็ เริ่มเครียดแล้วค่ะเพราะว่าลูกๆจะต้องทำหมันกันเยอะแยะเลย เนี่ยค่ะ แต่คงต้องทยอยทำอะค่ะ รูปหล่อพอไหมครับ ผมหลุยครับรูปหล่อพอไหมครับแม่ครับ พอเขาเริ่มโตเริ่ม มีเนื้อหนังขึ้นมาก็จะสวยค่ะ เริ่มสวยอีกหน่อยก็ดูไม่ออกว่าเป็นแมวจรนะลูกนะ ตอนนี้ก็เริ่มจะดูไม่ออกแล้วเนี่ย เริ่มเป็นคุณหนูหลุยแล้วเนี่ย ฮะ มองของเรานอนเล่นชิวๆนอนเล่นพักผ่อนนะลูกนะ ลักกี้ครับ บองโก้ค่ะ ทองอุดทองมณีของเรา ลาเต้ เรียกลิซ่าน้อยไปไหนอะลูก ฮะ น้องไปไหน คงอยู่ในนี้อะค่ะลิซ่าน้อยน้องจะมุดเก่ง เก่งเหลือเกินเราเนี่ย แม่กำไลทอง